หนังสือประวัติพระอาจารย์เสาร์ กันตสีโลนะครับผมที่ระลึกในงานสมโภชเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์เสาร์ที่วัดป่าดอนธาตุอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมความหนาสองร้อยสามสิบหน้านะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สภาพดีนะครับผม ข้างหลังนะครับ จัดพิมพ์โดยชมรมพุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้รูปพระอาจารย์เสานะครับผมถ่ายที่วัดป่าแสนสำราญอำเภอวารินชำราบนะครับ อันนี้บ้านเกิดท่านนะครับผม ที่บ้านขาโคมนะครับอันนี้กำเนิดธรรมยุทธ์นะครับผม อันนี้รูปสมเด็จพระจอมเกล้าตอนป่วนอยู่นะครับ รูปวัดสุปัตนารามสมัยก่อนนะครับผม วัดสีทองนะครับอุโบสถวัดเลียบนะครับผม อันนี้เป็นรูปพระธาตุพนมนะครับผม สมัย สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม กรมพระยาดำรง ตรวจราชการมณฑลอีสานนะครับ อันนี้เป็นรูปพระครูวิโรจน์รัตโนบลนะครับผม ที่ท่านไปบูรณะพระธาตุพนมนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ก่อนกรมพระยาดำรงไปภาคอีสานนะครับ อันนี้เจ้าคุณธรรมเจดีย์นะครับผม อันนี้ลูกศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ อันนี้รูปพระธาตุท่าอุเทนกับหลวงปู่ศรีทัตนะครับผม ผู้สร้างพระธาตุท่าอุเทนนะครับ อันนี้พระพุทธรูปที่ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหล่อไว้นะครับผมที่บ้านคำบงนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่หลวงปู่เสา สร้างนะครับผม เป็นพระปูนนะครับ เป็นพระปูนปั้นนะครับ อาจารย์เกิกนะครับ อาจารย์ศิลา อาจารย์ดีนะครับผม อันนี้พระธาตุศรีโคตรบูตะบองนะครับผม เมืองท่าแขกนะครับ อันนี้หลวงปู่ทองรัตน์นะครับผม เป็นศิษย์หลวงปู่เสานะครับผม นี่ก็เป็นสถูปอัฐิหลวงปู่ทองรัตน์นะครับผม ที่อุบลนะครับ อันนี้วัดป่าดอนธาตุนะครับผม อันนี้พระนอนที่วัดป่าดอนธาตุที่หลวงปู่เสาพาสร้างนะครับผม โดยพระอาจารย์ดีชันโนเป็น เป็นคนปั้นนะครับ เป็น ผู้มีฝีมือในการปั้นนะครับผม อันนี้สมโภชพระพุทธไสยญาตินะครับ อันนี้เป็นรูปพระอาจารย์เสากับ ลูกศิษย์นะครับผมที่วัดขาโคมนะครับผมเมืองอุบลนะครับ แล้วก็ ข้างล่างเป็นพระเถระที่มาในงานศพท่านนะครับผม องค์กลางคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วนติโสนะครับผม อันนี้เจดีย์ของพระอาจารย์เสาที่วัดป่าดอนธาตุนะครับผม